No! No, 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 no! No! No, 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 no!
สาวขอมือเบากว่านี้นิดนึงครับ มือมันกลางไปครับ
ต้องเอายังไง
ไม่หมายถึงนิ้วครับ นิ้วที่มันกลาง
นิ้วกลาง
โอเคใช่ครับ
พิงลองลองค่อยๆหลังหลังหลังไปด้านหลังอีกได้ไหมคะ
ทียกตัวขึ้นนิดนึงครับ อ่าโอเคก็ว่าชื่อที่ ไปครั้งครับ ว่าชื่อ
ลองหันมาด้านนี้ทั้งสองท่านนิ่งๆนะคะโอเคค่ะอันนี้คุณยูหันมาที่ตรงนี้นะคะ มองตรงนี้ คุณทีมองบิดมาอีกนิดนึงใช่พอแล้วค่ะ พอแล้วนะคะ
วิดีโอสักหนึ่งนาทีนะครับ
พี่ไปตัดต่อเอา
ได้หมดแล้วค่ะ
ยิ้มเลยครับ
ยิ้มค่ะ
เดี๋ยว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 
ขอพับเด้งก็ได้ครับ